มาแลกเปลี่ยนฝึกเอาไว้เผื่อจะเป็นสามกีบกันได้แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นกันได้ไหมมันยากทุกข้อเลยข้อแรกต้องคลั่งประชาธิปไตยก่อนคลั่งประชาธิปไตยให้ได้คลั่งมากๆแต่มันเป็นคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าประชาธิปไตยความหมายของสามกีบคือเห็นต่างไม่ได้ถ้าเห็นต่างเมื่อไหร่ต้องรุมด่าด่าพ่อด่าแม่ด่าให้เจ็บช้ำน้ำใจให้ตายไปข้างหนึ่งถ้าด่าแบบนี้ได้ถึงจะผ่านคุณสมบัติข้อแรกของการเป็นสามกีบข้อที่2คุณต้องชังชาติชังสถาบันให้ได้ก่อนคุณต้องเหยียดหยามประเทศคุณเองให้ได้ก่อนเหยียดหยามมากๆแล้วก็ดูหมิ่นดูแคลนสถาบันให้ได้ก่อนและที่สำคัญต้องบูชานักโทษหนีคดีที่อยู่ต่างประเทศด้วยจึงจะผ่านคุณสมบัติของการเป็นสามกีบ ข้อที่3ต้องยั่วยุเก่งต้องยั่วโมโหเก่งต้องกินปูนซีเมนต์เป็นอาหารจะได้ด้านเข้าไว้สามารถไปทำลายของหลวงหรือไม่ก็ไปนั่งฉี่ที่หน้ากระทรวงการคลังนั่นแหละไอดอลของสามกีบต้องทำให้ได้ค่ะต้องทำอย่างนี้ให้ได้ถึงจะผ่านคุณสมบัติข้อที่4ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายจะต้องถูกจูงจมูกง่ายอันดับแรกไปเจาะรูรอซึ่งปกติแล้ววัวควายเวลาถูกจูงจมูกเขาจะใช้ไถนาส่วนสามกีบเขาจะเจาะรูจูงจมูกไว้ถ่วงความเจริญของประเทศนี่แหละค่ะคุณสมบัติของสามกีบน่ารักน่าเอ็นดูใครเป็นไปได้เป็นไปก่อนเลย